หกสิบแปด นะ วันนี้มาอัปเดต รถลูกค้าให้ดูกันนะครับ รถที่รอแต่งแล้วก็รอส่งมอบอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ทีละคันนะครับ ว่ามีคันไหนกำลังทำอยู่บ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ หนาวแล้วนะครับ ประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็น เอ็ม เอส อาร์ ที นะ คันนี้รอส่งมอบในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ เห็นหน้าตาอย่างนี้ทุกอย่างคือเดิมทั้งหมดไม่มีอันไหนที่ทำแต่งมาเพิ่มนะครับนะ ยกเว้นนะ มีเพียงแค่ตัวชุด แรปสติกเกอร์เป็น Kevlar เท่านั้นนะครับ เอ็ม เอส อาร์ ที นะ อันนี้ทำเพิ่มนะ แล้วก็ตัวโลโก้ถ้ามันสว่างขึ้นมานิดนึงเป็นโลโก้ เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับ แต่งเพิ่ม และทีนี้ตัว เอ็ม เอส อาร์ ที ต้องบอกว่ามันเป็นคู่แข่งกับใครครับ คู่แข่งกับ Raptor นะครับ ถ้าคุณชอบสายลุยนะครับ Raptor คือเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่ถ้าชอบแบบสาย Racing เอ็ม เอส อาร์ ที นะ แต่ เอ็ม เอส อาร์ ที มันได้เครื่อง สามพัน ไงครับ เครื่อง สามพัน นะ เป็น วี หก เป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซลนะครับสำหรับตัว เอ็ม เอส อาร์ ที ล้อแม็กเนี่ยมันจะเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาให้จากโรงงานพร้อมยาง Conti Sport Contact มาให้เลย แต่คันนี้มันทำใหม่นะคุณผู้ชม ผมทำใหม่คือเปลี่ยนโช้คใหม่เลยนะ เห็นไหมเปลี่ยนโช้คเป็น Profender ให้ดูนะครับ คือเปลี่ยนอะไรบ้าง นะ คือเปลี่ยนใหม่หมดเพราะว่า ต้องบอกว่าใครไม่รู้จริงๆเนี่ย เอ็ม เอส อาร์ ที มันขี่ไม่ดีนะ ถ้าขี่ถนนทั่วไปอ่ะ อันนี้ผมเปลี่ยนโช้คใหม่หมดเลย เพราะว่ามันกระด้างมากนะครับ ขี่ถนนจริงๆไม่ค่อยดี แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวแผ่นแหนบ คือแหนบ เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ยมันจะเป็นแหนบ racing มาเลยนะครับ เป็นแหนบที่เป็นแหนบแข็งมาเลย racing แล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแหนบนุ่มมาให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแหนบเดิมของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าขี่ไส้แตกแน่นอน เอ็ม เอส อาร์ ที อ่ะนะครับ ก็เลยใช้เป็นแหนบแบบแหนบนุ่มเข้ามาแทนนะทำการจัดเรียงแหนบใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าแหนบเดิมขี่ไม่ได้แน่นอน เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับนะยางตัวนี้เป็นยางแบบ racing ดีๆเลยของ Continental นะครับนะ ขอบยี่สิบเอ็ด นิ้วใส่มาให้นะ แล้วก็ทำเพิ่มมาก็คือมีส่งตัว roller shutter ที่ติดเพิ่มนะครับ ส่วน ducktail เนี่ยมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะเนี่ย ducktail เขาเรียก ducktail นะครับ ducktail มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วคือติดตั้งเข้าไปเพิ่ม จากโรงงานมีมาให้เลยนะไม่ต้องทำอะไรใหม่นะครับนะแล้วก็มีเปลี่ยนท่อเป็นท่อ เอช เค เอส เพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นท่อ เอช เค เอส นะ นี่ครับ เอช เค เอส ตีเป็นท่อคู่นะ อันนี้เราตีเป็นท่อท่อคู่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นท่อคู่ นะออกสองทางนะสเกิร์ตก็เป็นของ เอ็ม เอส อาร์ ที มาให้จากโรงงานเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นคู่แข่งกับใครก็ที่บอกไปกับ Raptor เนี่ย เอ็ม เอส อาร์ ที มันจบกว่าเพราะว่าสายทางเรียบไงนะ Raptor มันสายแบบออฟโรดนะบันไดไฟฟ้ามีมาให้เลย เขาเก็บไว้อย่างดีครับหมายถึงว่าเก็บข้างในไว้อย่างดีไม่ได้มองเห็นเลย แล้วก็มีส่วนตัว เนี่ยข้างๆนะครับ ก็จะเป็นคู่แข่งของตัว Raptor นะครับ Raptor ก็จะเป็นสายแบบ ออฟโรดซะส่วนใหญ่
ครับ
กี่บาทลุง
สิบบาทครับ
สิบบาทเหรอ
ครับ
มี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 ไหม
มีมีมี
เอาสัก สามสิบแล้วกัน สามสิบ
เอาอย่างไหนครับ
เอา เอานี้หนึ่งอันนี้สอง ครับ ซื้อขนมลุงกินก่อนอร่อยขนมอันนี้ ครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ที่ไหนพิมพ์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะใครอยู่ต่างจังหวัดกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับนะเพราะส่วนมากลูกค้าผมอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่กรุงเทพ เห็นไหมเรามีมาสด้านะเห็นไหม คู่แข่งมันจริงคือ Raptor นี่แหละ จะบอกว่า Raptor เนี่ยมันมัน มันนุ่มที่สุดแล้วนะที่ผมเคยขี่มาในบรรดารถกระบะนะครับนะ Raptor เนี่ยเป็นรถที่นุ่มมากๆในบรรดากระบะ เพราะว่า Raptor เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น King of Truck อ่ะเป็นรถกระบะที่ไม่มีแหนบคุณผู้ชม นะเป็นกระบะที่ไม่มีแหนบเลย ในส่วนของตัว Ford Ranger Raptor นะครับนะแหนบไม่มีนะ Raptor เนี่ยไม่มีแหนบนะครับ ไม่มีแหนบ ทำให้การขี่เนี่ยมันนุ่มแล้วก็มีการทรงตัวที่ดีนะครับประกอบกับของที่เขาให้มาจากโรงงานมันจบแล้วไงคุณผู้ชมมีพวกล้อมียางอย่างเงี้ยมันจบเลยไง นะมันจบมาแล้วนะครับยางแบบนี้ บี เอฟ Goodrich นะจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยางซื้อใหม่ก็เส้นหนึ่งประมาณตีว่ากลมๆว่าเส้นละหมื่นนะครับแต่เบิกศูนย์ฟอร์ดไม่ใช่หมื่นเดียวนะครับน่าจะมีมันหมื่นสองหมื่นสาม ต่อเส้นนะครับนะที่เป็นของ Ford Ranger Raptor นะฮะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สด YouTube Max Car หนึ่งหกแปด นะครับนะใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็พิมพ์ทักทายเข้ามากันได้นะครับ นะดูจากจังที่ไหนจังหวัดไหนนะครับ อันนี้ เอเวอเรสต์นะครับเป็นตัวไทเทเนียมนะสี่คูณสี่อันนี้ก็ wrap สีเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมไหม wrap สีเทาลัมโบเนี่ย นะหรือว่าเทานาโดเนี่ยคันนี้ก็เอเวอเรสต์ สิบนะ wrap เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ wrap เสร็จแล้วเหมือนกัน wrap มาทั้งคู่ครับ สีเดิมจากโรงงานไม่มีแบบนี้นะครับนะไม่มีสีเดิมจากโรงงานแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้เป็นเทา นาโดเทาลัมโบครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ นะจะออกมาเป็นสีประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ ก็เป็นสีที่ยอดฮิตเลยนะคนก็ชอบกันนะซื้อกันเยอะครับแต่งมาเป็นแบบนี้เยอะมากนะครับพวกสีประมาณนี้ ทำเยอะครับ นะก็พาไปไล่ดูกันทีละคันคือมีรถทำที่เนี่ยเยอะมากนะวันนี้ก็เป็นวันหยุดแต่ว่าผมก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าต้องมาดูรถของลูกค้าที่ผมรอแต่งรอส่งมอบนะครับก็มีหลายคันเลยนะ เนี่ยอย่างคันนี้เพิ่งเอาเข้ามาเมื่อคืนนะเดี๋ยวเราเอามารอแต่งนะครับนะเพิ่งเอามารอแต่งให้ลูกค้านะเป็นตัวนี้ นะเป็น เอเวอเรสต์ตัวไทเทเนียม สี่คูณสอง นะครับคันนี้รอแต่งแล้วก็มีส่งตัว Wildtrak คันนี้เดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อแม็กนะคันนี้คือใส่สเกิร์ตไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อแม็กนะครับนะเดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อแม็ก อ่ะเนี่ยมาดูคันกระบะคันนี้ผมทำอยู่นะก็เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะ รอทำส่งลูกค้าอยู่จะเสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้ว มีงานเร่งครับช่างต้องมาทำงานมันอยู่กันนะทำเป็นสีชมพูนะครับเนี่ยเห็นไหมสเกิร์ตตรงนี้สีชมพู เนี่ยแล้วก็อันนี้วางแบบพวกจมูกนะ จมูกด้านบนก็แล้วแต่ความชอบคนนะนะว่าบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบนะ เนี่ยเป็นรูปม้าสกู๊ปม้าอย่างเงี้ย อันนี้ทำเป็นสีชมพูนะเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม สีชมพู มีบันไดข้างด้วยนะครับบันไดข้างยังไม่ได้ใส่นะเนี่ยบันไดข้างอยู่นี่แต่บันไดข้างเราเดินเดินงานเป็นสีชมพูรอเรียบร้อยแล้วนะรอมาใส่ตรงด้านข้างนี้ทำเป็นสีชมพูนะครับ เนี่ยคันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะยกสูงสองนิ้วนะครับ สูงนะ สองนิ้วเนี่ยเห็นไหมรถที่ยกกับรถไม่ยกไปไง นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับไลฟ์สดให้ดูทุกวันเพราะว่าลูกค้าผมส่วนมากเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาซื้อรถกับผมเนี่ยเขาไม่ได้เจอหน้าผมนะครับนะเจอแค่ใน YouTube นะครับกับ Facebook กับ TikTok ในเวลาซื้อเงินซื้อรถก็โอนเงินกันไม่เคยเจอหน้าก็เลยต้องอัปเดตให้ดูทุกวันว่ารถตอนนี้ทำถึงไหนแล้วทำอะไรยังไงนะไม่ใช่แบบอู่ช่างใหญ่อะไรเงี้ยนะใช่เราไม่ได้ไปถอดอะไรลูกค้ามานะครับ นะเราทำใหม่ทุกคันนะเป็นรถใหม่ทุกคันนะครับ เนี่ยรถใหม่ทุกคัน อันนี้ยกสูงใช้แค่โช้คเดิมแต่เปลี่ยนปีกนกนะครับต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับ นะต้องเปลี่ยนปีกนก แต่โช้คเดิมมันก็จบไหมมันไม่จบครับอยู่แต่ว่าอยู่ที่ลูกค้างบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับก็ใช้ไปสักพักหนึ่งถ้ามีงบก็ค่อยกลับมาเปลี่ยนนะครับเป็นเปลี่ยนเป็นชุดโช้คใหม่นะฮะ เนี่ยสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นะผมชื่อแม็กนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ใครสนใจซื้อรถก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับในเบอร์โทรกับช่องทางที่ผมลงไว้ให้หน้าช่อง Max Car หนึ่งหกแปดนะครับ สวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามาชม ไลฟ์สดของผมนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กัน ที่โรงแต่งนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนะช่องกล้องมวยนะ นะเออ เนี่ยก็ต้องลงน้ำยาประสานนะเดี๋ยวลงน้ำยาประสานแล้วก็ลงตัว พวก กาวนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือแรปสีมานะเนี่ยคันนี้แรปสีเป็นเทาลัมโบนะครับเนี่ย ปกติไม่มีสีนี้หรอกครับนะเนี่ยแล้วพวกนี้เป็นของเดิมที่ถอดไปกระจังหน้าเดี๋ยวรอใส่ชุดกระจังหน้าเหล็กเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่บันไดข้างนะครับ แล้วก็ใส่ roll bar ด้านหลังเนี่ยกับรถคันนี้ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับในส่วนของตัว รถ Ford เอ็กซ์ แอล เอส นะครับคุณผู้ชม เนี่ยแรปสีมาหมดเลยนะ แรปสีมาให้เป็นเทาลัมโบแบบนี้ เทาลัมโบ ซึ่งสีเดิมมันจริงๆรถคันนี้มันคือสีขาวนะครับ เนี่ย รถเป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวนี่เรา แรปมาใหม่นะฮะ นะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมชื่อแม็กนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์พี่ๆท่านใดสนใจซื้อรถฟอร์ดก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเวลานะครับ เนาะว่าสนใจรุ่นไหนรุ่นไหนทักมาพูดคุยกันได้นะครับ นะก็มีรถทำหลายคันครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดอัปเดตให้ดูแม้ว่าจะเป็นวันหยุดก็ยังต้องมาอัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับเพราะลูกค้าเขาก็มีเลิกกันเพราะว่าช่วงนี้คนออกรถไปปลายปีเยอะนะครับนะคนรอซื้อรถปลายปีเยอะนะครับเพื่อเอาไปขับรถเที่ยวขับอะไรกันนะครับ เนาะใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็มาดูได้นะครับว่าผม ไลฟ์อะไรไปบ้างนะครับเข้ามาดูกันได้นะครับ นะก็มาไลฟ์ให้ดูอัปเดตให้ดูสดๆทุกวันอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม นะเผื่อจะได้แบบเวลาซื้อก็จะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับเวลาซื้อกับผมเพราะว่าศูนย์ถามว่าศูนย์บริการศูนย์ฟอร์ดมีกี่ที่เซลล์มีกี่คนในประเทศไทยนะการซื้อรถมันก็ซื้อกับคนที่เราไว้ใจที่สุดมากกว่านะครับ นะผมก็ทำฟอร์ดมาน่าจะ เกือบสิบปีแล้วนะ ใครอยากได้รถฟอร์ดรุ่นไหนก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ เนี่ยรถที่ผมทำไว้เนี่ยพวกเนี้ยอันนี้รอทำอยู่นะยังไม่เสร็จนะครับรอทำกันใน วันที่เปิดงานอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยก็มีหลายแบบครับมีให้ดูให้ชมหลายแบบนะเป็นรถลูกค้าทุกคนนะครับมีลูกค้าเจ้าของมีเจ้าของหมดแล้วไม่ใช่รถแบบมาจอดโชว์นะ มีเจ้าของทุกคันครับนะ มีเจ้าของทุกคันรถพวกนี้ไม่ใช่มาจอดโชว์นะครับ มีเจ้าของหมดเลยนะ เนี่ยแล้วก็ แต่งรอส่งมอบเนี่ยคันนี้ใกล้เสร็จแล้วคันนี้เป็นชุดวิกเตอร์แล้วทำเป็นสีขาวคือขาวทั้งหมดเลย เน้นขาวหมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังขาวหมดนะครับ นะแล้วกับมีแรปเตอร์คันนี้เหมือนกันแรปเตอร์คันนี้ก็ติดชุดแฮมเมอร์เหล็กเรียบร้อยแล้วนะแฮมเมอร์รอบคันเลยนะครับ ใส่แฮมเมอร์รอบคันเลย นะครบ เนี่ยทำ hammer ไปรอบคันเลย ทั้งด้านหลังก็เป็น hammer นะครับด้านหลังด้านหน้า โลบง roll bar ครบเลยนะ เนี่ยเป็น Everest Wildtrak นะครับ คือเซตอย่างเงี้ยทำแถมได้นะครับนะยกเว้นพวกท่อแถมได้แต่ว่าต้องไม่ใช่ดอกเบี้ยศูนย์นะบางคนว่าเอ้ยดอกเบี้ยศูนย์ต้องแถมอย่างงี้มันแถมไม่ได้นะครับแถมได้จริงๆจะแถมได้เป็นแบบต้องมีดอกเบี้ยนะต้องอยู่ที่เงื่อนไขแต่ละแคมเปญกันนะครับ นะก็มาอัปเดตรถให้ทุกท่าน ได้ดูกันนะครับเดี๋ยว ใครสนใจซื้อรถก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรผมได้นะครับที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ช่อง Max Car หนึ่งหกแปดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับนะใส่แว่นไม่ใช่แล้วนะมันร้อนมากนะคุณผู้ชมมันร้อนจริงนะไอ้ที่ผมอยู่ตรงลานเนี่ยมันเป็นลานแบบ ร้อนๆเนี่ยให้ดูเนี่ยเป็นลานเงี้ยนะมันร้อนนะ แสบตามากนะครับก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับใน ช่อง YouTube Max Car หนึ่งหกแปดนะครับนะก็ยังมาอัปเดตทำงานให้ดูทุกวันนะครับนะ เพราะว่ารถเยอะครับช่วงนี้จริงๆเนี่ยลมหนาวก็มาลูกค้าก็ต้องการเอารถอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะครับช่วงนี้นะคนต้องการใช้รถกันเยอะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวอะไรกันนะครับก็เป็นช่วงนี้แหละนะครับเขาเรียกว่าช่วง high season ของประเทศไทยคือช่วงหน้าเที่ยวที่สุดนะครับแต่บรรยากาศมันดูวังเวงวังเวงนะแบบช่วงหน้าหนาวเนาะ เออมันจะแบบ วังเวงวังเวงนิดนึงนะครับ เออ เดี๋ยวนี้เซลล์ก็ ออกไปเยอะนะครับนะหลายคนนะครับเซลล์ออกไปเยอะ นะ ไปอยู่รถไฟฟ้าเยอะครับส่วนมากเซลล์อะแต่คนที่ขายรถดีเซลอยู่ก็ยังมีนะครับ ส่วนมากก็ไป ขายรถไฟฟ้ากันเกือบจะหมดแล้วไปซื้อของที่ไหนอะมาร้านร้านเปิดแล้ววันเนี้ย เอาจักรยานโยนไปทางนู้นอะแล้วก็ตามออกไป ปีนออกไป สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็พามาดูรถที่แต่งรอนะครับนะ เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างเพราะว่ารอลูกค้านะครับหลายคันนะครับช่วงนี้เป็นช่วง high season นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจซื้อรถก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งเนี่ยคันคันนี้คันนี้ลูกค้าเอา เข้ามา service นะคันนี้ลูกค้าออกไปนานแล้วไอ้คัน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย ออกไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ออกไปสักพักแล้วก็เอาเข้ามา service เพราะว่าวิ่งไปเยอะเหมือนกัน นะมา service พวก ชุด สีชุดอะไรใหม่นะครับ ทำอยู่ประมาณ เกือบสองเดือนนะครับเสร็จ เนี่ยทำเกือบสองเดือนนะครับกว่าจะเสร็จ ก็เปลี่ยนชุดไฟหน้าทั้งชุดเลยนะครับเป็นชุด เมทริกแบบนี้นะ นำเข้านะครับไม่มีในไทยนะครับ ชุดแบบนี้นำเข้า <coughs> นำเข้ามานะครับ ไม่มีในไทยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ เนี่ยพวกชุด กระโปรงเนี้ยเลือกใหม่ทำใหม่หมดนะครับนะตีโป่งตีอะไรขึ้นมาใหม่หมดนะสำหรับตัวชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สวยไหม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะใครสนใจรถยนต์ Ford ติดต่อเข้ามาผมได้นะครับที่เบอร์โทรและก็ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมลงไว้ให้ทุกท่านนะครับสนใจซื้อ Ford ทักหาผมได้เลยนะผมบอกเลยว่า บริการจบที่หนึ่งแน่นอนนะครับแต่งครบจบบริการจบที่ผมเลยนะครับ จัดการให้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยรถเดิมๆไหมรถเดิมๆมาเป็นสภาพอย่างนี้ รถเดิมๆก็เดี๋ยวเรารอเข้าไปแต่งข้างในโรงแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ เออรอเข้าไปแต่งข้างในโรงแต่งอีกทีหนึ่ง มีเยอะครับคือถ้ามาซื้อรถผมบอกเลยว่ามาที่เนี่ยจบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เนี่ยก็มาดูคันนี้เลยเพราะว่าผมรอส่งมอบใน วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี้นะครับ ทำจัดทรงใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งการจัดทรงของ เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ยคือจากโรงงานอ่ะมันจบไหมมันไม่จบหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นรถแข่งมาจากโรงงานเลยนะต้องทำการเอามาเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแหนบใหม่หมดนะครับเนี่ยเราเปลี่ยนแหนบใหม่นะใช้แหนบนุ่มใหม่เห็นปะแหนบออซี่เป็นแหนบนุ่มเพราะว่าแหนบเดิมอ่ะมันแข็งมากนะครับมันเป็นรถสนามเลยอ่ะเซ็ตมาเพื่อวิ่งในสนามอ่ะคุณผู้ชม เอออันนี้เอาไปยกมาหน่อยนึงนะเนี่ยนะครับ คือมันเป็นรถเดิมแบบเซ็ตมาวิ่งในสนามเลยทำให้เวลามันขี่แล้วมันมีอาการกระด้างมากๆสำหรับตัว เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับมันกระด้างจริงนะมันขี่แล้วมันกระด้างจริงคุณผู้ชม นะมันกระด้างมากๆนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะผมชื่อ Max Car นะครับหนึ่งหกแปดนะครับใครสนใจซื้อรถ Ford ก็ติดต่อเข้ามาซื้อรถกับผมได้ใน Channel นะครับไปดูช่อง YouTube ได้นะครับนะหน้าช่องมีรีวิวรถไว้อยู่นะอันนี้เป็นรถใหม่ทุกคันนะครับที่แบบรอส่งมอบลูกค้าอยู่นะครับเป็นรถใหม่ทั้งหมดเลยนะไม่มีรถเก่านะครับนะ รถใหม่ทั้งหมดเรา เน้นขายรถใหม่นะครับไม่มีรถเก่าเนี่ยดูสิรถเราผลิตเมื่อไหร่ผลิตเสร็จเมื่อวันที่สิบเดือนสิบปียี่สิบห้าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมศูนย์อื่นได้ส่วนลดเยอะจังเลยอะไรเงี้ยผมจะบอกว่า บางที่อ่ะ รถเขาค้างเป็นปีครับนะปีกว่านะครับเอามาขายกันรถปียี่สิบสี่ด้วยอันนี้ผมปียี่สิบห้าผลิตผลิตเดือนต่อเดือนนะที่ผมสั่งมาขายเนี่ยเพราะว่าเราขายเดือนหนึ่งร้อยคันครับขายหมดทุกเดือนนะครับเรามีรถเลยมีรถใหม่ตลอดเราก็เลยไม่มีรถเก่าค้างสต็อกเพราะเราขายเดือนหนึ่งร้อยกว่าคันจริงๆนะครับเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยอยู่นะปัจจุบันนะครับนะที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ แต่ให้ไปดูอย่าง Raptor คันนี้นะรถที่ผมเพิ่งลงมาทุกคันเลยให้ดู label เลยเนี่ย Raptor อย่างเงี้ยนะครับรถกระบะผมเนี่ย แต่ละคันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย รถเดือนเก้าเองครับเนี่ยเดือนเก้าปียี่สิบห้านะครับเราไม่มีรถเก่าๆมาขายลูกค้านะนะครับมีแต่รถใหม่ๆทั้งนั้นนะครับเอามาขายเนี่ยทุกคันนี่มีเจ้าของหมดนะครับอันนี้ไม่ได้มาซื้อมาสั่งมาจอดเล่นๆนะครับมีเจ้าของหมดรอเอาเข้าไปแต่งในโรงแต่งที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อกี้นี่แหละนะครับก็ วันนี้ช่างไม่ค่อยมาทำงานเพราะว่าวันนี้เขาเป็นวันหยุดนะครับแต่ก็มากันกันแค่บางทีมเท่านั้นเองนะครับนะไม่ค่อยมากันเยอะมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันอยู่กันมาจนถึงยี่สิบนาทีนะครับก็ขอตัว ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันในไลฟ์สดหน้า Max Car หนึ่งหกแปดนะครับนะใครที่อยากดูรถยนต์ Ford แต่งก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็มาไลฟ์ให้ดูตลอดแหละนะมาไลฟ์ให้ดูตลอดเผื่อแบบมีรถคันไหนอัปเดตอะไรยังไงวันนี้มันก็ไม่มีแล้วก็มีแค่นี้แหละนะครับก็แล้วเจอกันใหม่นะครับพี่ๆนะบ๊ายบายสวัสดีครับ